ซื้อมาจากเอ็นมาร์ทในเยซานค่ะ ไม่กล้ากินหมดเพราะว่ามันแพงมากๆ อันนี้เป็นกุ้ยช่ายที่เขาลดราคาแล้วนะคะ <laughs> เราเอาไปปลูกเป็นต้นหอมกินได้อีกนะคะ เขาว่าผีกับเงินนะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันนะ ตามด้วยกุ้งนะคะ แต่มันก็กินได้นะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวแก้วก็ตัดละ แก้วก็เคยเก็บไปปลูกต้นไม้บนบ้านด้วยนะคะ พลาสติกก็จะแยกเป็นขวดพลาสติกด้วยนะ Merry Christmas สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ปีนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ เอาบรรยากาศการจัดคริสต์มาสของโรงเรียนโอปป้าเมื่อปีก่อนๆมาฝากค่ะ ตื่นมาวันนี้ก็เก็บของที่กินเมื่อคืนก่อนเลยนะคะ ที่เกาหลีเขามีการคัดแยกขยะกันอย่างจริงจังนะคะ แยกประเภทกันไว้เลย แล้วก็ขยะรีไซเคิลน่ะ เขาก็จะล้างทำความสะอาดก่อนทิ้งเสมอนะคะ เดี๋ยวแก้วจะพาไปดูตอนท้ายคลิปค่ะว่าที่อพาร์ตเมนต์ของแก้วอ่ะเขาแยกกันยังไงบ้าง แก้วจะใช้ห้องซักผ้านะคะ เป็นห้องคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้งที่โรงขยะด้านล่างค่ะ เพื่อให้ง่ายแก้วก็จะแยกเป็นถุงๆเอาไว้ก่อนเลยนะคะ ขอล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะคะ คือที่เกาหลีอ่ะอากาศมันหนาวมากนะคะ วันนี้อุณหภูมิที่สามองศาค่ะ อากาศที่เนี่ยจะแห้งมากๆค่ะ ไม่เหมือนที่บ้านเรา พอล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบทาครีมทันทีค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทาอะไรเยอะนะคะ ทาแค่ตัวเดียวนี่แหละ แค่ให้หน้าเราชุ่มชื้นแค่นั้นเอง หน้าเรามันจะแห้งพอดี โอปป้าไม่ชอบให้แก้วแต่งหน้าค่ะ เวลาอยู่บ้านก็เลยจะกลายเป็นแม่ป้าหน้าตาประมาณนี้นะคะ คิ้วเคิ้วก็ไม่มีนะคะ <laughs> ตอนนี้สี่โมงเช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันนะคะ พอดีแก้วทำเอาพริกปาปริก้ามาหั่นเอาไว้นะ กะว่าจะทำผงปาปริก้าแต่ว่ายังไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่ามันยังแห้งไม่สนิทเดี๋ยวเอาอบอีกสักหน่อยแล้วก็เอามาปั่นกัน จริงๆเราใช้พริกป่นเกาหลีแทนก็ได้เหมือนกันนะคะ ในทุกๆวันบ้านเราจะมีเศษอาหารนะคะ เราก็จะแยกใส่ถุงต่างหาก แล้วก็เอาไปทิ้งที่โรงขยะเขาจะมีที่ให้ทิ้งสำหรับเป็นเศษอาหารอยู่แล้วนะคะ แต่แก้วไม่อยากลงไปบ่อยก็จะเก็บเอาไว้แบบนี้ แล้วก็ลงไปอาทิตย์ละครั้งนะคะ เมื่อคืนโอป้าถามว่าวันคริสต์มาสอยากจะไปไหน อยากกินอะไร อยากกินอาหารไทยไหม แต่พอค้นหาร้านที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วก็พบว่าราคามันแพงมากๆค่ะ เข้าใจว่าเขามีต้นทุนการผลิตนะ แต่ว่าเราอ่ะก็ต้องการประหยัดเหมือนกัน ก็เลยตัดสินใจว่างั้นทำผัดไทยกินกันไหม แต่ว่าเครื่องผัดไทยอ่ะมันมีไม่ครบค่ะ ในตู้เย็นไม่มีเต้าหู้เหลือเลยค่ะ ก็เลยใช้หมูหั่นหยาบๆแทน ส่วนถั่วงอกก็หมดไปเมื่อวันก่อนค่ะ ที่บ้านเราไม่ได้ซื้อถั่วงอกกินนะคะ เพราะว่าเราเพาะเองอ่ะปลอดภัยกว่า แถมประหยัดด้วย พอดีซื้อเส้นผัดไทยแบบแห้งไว้ค่ะ เป็นยี่ห้อนี้นะคะ ซื้อมาจากเอ็นมาร์ทในเยซานค่ะ ยังไม่เคยกินนะคะ แต่ว่าจะลองดูว่าอร่อยไหม เดี๋ยวคลิปถัดไปแก้วจะพาไปดูว่าในเกาหลีเขามีโซนสำหรับขายอาหารไทยด้วยนะคะ แก้วมีกุ้งแช่แข็งไว้ในตู้เย็นก็จะได้ใช้วันนี้ล่ะ ซื้อเอาไว้นานแล้วค่ะ แต่ว่าทยอยกินเอา ไม่กล้ากินหมดเพราะว่ามันแพงมากๆ หนึ่งร้อยกรัม หนึ่งขีดนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย วอน หรือประมาณขีดละ หกสิบแปด บาท ก็โลละ หกร้อยแปดสิบ แต่แพ็คเนี้ยครึ่งกิโล สามร้อยห้าสิบสาม บาทค่ะ อันนี้เป็นกุ้ยช่ายที่เขาลดราคาแล้วนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วแก้วอ่ะจะเน้นผักที่เขาลดราคาค่ะ ตอนแรกๆอ่ะคุณสามีไม่ยอมให้ซื้อพวกลดราคานะคะ ก็ของมันยังพอกินได้นี่นาเนาะ เออประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะ เวลาแก้วซื้อหมูมาแก้วก็จะซื้อแบบยกแพ็คนะคะ ประมาณโลครึ่ง แล้วก็เอามาแบ่งใส่ถุงย่อยๆๆเอาไว้แล้วก็แช่แข็ง เวลาจะกินแล้วก็เอาออกมาละลายในช่องธรรมดาสักวันสองวันก็ใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนถ้วยพลาสติกที่มากับของกินสำเร็จที่เราซื้อมาแก้วก็จะไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าเราเอาไว้ใส่วัตถุดิบเวลาเราเตรียมอาหารได้ เราไม่ต้องไปเปลืองถ้วยที่เราใช้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นถ้วยกระเบื้องแล้วมันมันแตกง่าย เวลาเราล้างมันก็จะสิ้นเปลืองเนาะ อันนี้มันก็จะล้างง่ายไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากนะคะ แล้วหอมใหญ่อะแก้วก็จะไม่กินหมดทั้งหัวนะ แก้วจะเหลือจุกตรงโคนมันเอาไว้หน่อยนึง เราเอาไปปลูกเป็นต้นหอมกินได้อีกนะคะ เป็นไงคะ เจ้าแม่แห่งความประหยัด <laughs> แกว่าคนเราอ่ะต่อให้รวยแค่ไหนแต่ไม่รู้จักประหยัดมันก็หมดค่ะ เขาว่าผีกับเงินน่ะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันนะ ผีมันเข้าแล้วออกยาก แต่ส่วนเงินเนี่ยเวลามันเข้าแล้วมันดันออกง่ายซะเนี่ยเนาะ ความจนเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะ ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจน มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สาธุค่ะ ที่บ้านถั่วงอกที่เพาะไว้มันหมดนะคะ แก้วก็เลยจะใช้แครอทนะคะ มาแทนถั่วงอกเนาะ ให้มันรสชาติกรุบกรอบเหมือนกัน แต่ว่าก็มีประโยชน์ค่ะ ก็แบ่งมาใช้สักหน่อยนึง ถั่วงอกมันเพาะไม่ยากหรอก อย่างถั่วงอกบ้านเราอ่ะ มันใช้เวลาเพาะสามวันสี่วันก็ได้กินเนาะ ที่เกาหลีก็มีถั่วงอกที่ประเภทต้นเล็ก เม็ดเล็กอะค่ะ มันจะใช้เวลาสามวันสี่วันเราก็กินได้ แต่ถ้าเป็นถั่วงอกเม็ดใหญ่ของเกาหลีอะ มันจะประมาณแปดวันขึ้น ถึงสิบสามวันแล้วแต่ชนิดเนาะ ก็แก้วก็จะเพาะเองนะคะ แล้วบางส่วนแก้วก็จะเอาคลิปไปลงในช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะคะ ที่เป็นช่องการปลูกผักแล้วก็เพาะเกษตร ส่วนใครที่อยากจะดูว่าการเพาะถั่วงอกมันทำยังไงบ้างแก้วมีคลิปนะคะ แต่ว่าอยู่ในอีกช่องนึง เดี๋ยวแก้วจะเอามาแปะไว้ให้นะคะ อยู่ใต้คอมเมนต์เนาะ อันนี้เป็นมะขามเปียกนะคะ แก้วได้มาจากเอ็นมาร์ทที่เยซานค่ะ ก็เป็นก้อนแบบนี้ก็พอดีใช้ แต่ว่ามันมีเม็ดเยอะมากเลยอ่ะ เขาไม่ได้แกะเม็ดนะ มันก็จะเป็นเม็ดล้วนๆ แล้วก็มีเปลือกบ้าง แก้วเอาแช่ ด้วยความขี้เกียจอะ แก้วก็เลยแช่น้ำเฉยๆนะคะ แต่ก็โอเคค่ะ มัน มันค่อนข้างจะดำนิดนึง เพราะว่าแก้วเปิดใช้สักพักแล้วแหละ แล้วก็ไม่ได้เก็บใส่ตู้เย็นไม่ได้นั่นดีๆเนาะ ส่วนถั่วลิสงอะแก้วจะเอามาคั่วเยอะๆเลยค่ะ จะได้ทำทีเดียว แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้นานๆ กระทะเนี่ยเป็นกระทะที่แม่ย่าชอบใช้นะคะ แกมาแล้วแกก็จะชอบใช้กระทะอันนี้มันจะเบา ส่วนพริกป่นเนี่ยแก้วเอามาจากประเทศไทยเรานะคะ ซื้อพริกแห้งมาป่นเอง แล้วก็มัดใส่ถุงร้อนมา เอามาใส่ขวดตอนที่อยู่เกาหลีนี่ค่ะ คั่วให้ระวังเรื่องเม็ดที่มันแตกนิดนึงนะคะ เก็บมันออกก่อน เพราะว่ามันจะไหม้ก่อนเม็ดอื่นๆ ก็ค่อยเอากลับไปตอนที่เพื่อนๆมันกำลังจะสุกนะคะ อย่างที่บอกว่าของกินของใช้ที่เกาหลีอะแพงกว่าบ้านเรา สองถึงสี่ เท่านะคะ โดยเฉพาะผักแพงมากๆ แพงกว่าเนื้อหมูซะอีกนะคะ เนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ยถูกกว่าผักเยอะเลย ถ้าจะเทียบเป็นกิโลเนี่ย อย่างเช่นหมูหนึ่งขีดนะคะ ราคา สิบเก้าบาทนะคะ ผักทั่วไปอ่ะ ผักปกตินะคะ ผักทั่วๆไปอ่ะ ขีดนึงจะราคา ห้าสิบสี่ บาท คิดดู ต่างกันเกือบจะสามเท่าเลยนะคะ ดังนั้นเกษตรกรที่เกาหลีถึงเป็นคนรวยค่ะ ในอนาคตถ้ามีที่ดินก็คิดอยากจะปลูกผักเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นลูกเกษตรกรเนาะ ปัจจุบันเนี้ยจำนวนเกษตรกรแล้วก็แรงงานภาคการเกษตรของเกาหลีอะลดน้อยลงมากเลยนะคะ ลดลงมากจนกระทั่งรัฐบาลน่ะออกมาสนับสนุนเพื่อจะให้เงินทุนกับเกษตรกรรุ่นใหม่เลยนะ ให้แบบฟรีๆเลยนะคะ เพื่อให้เป็นทุนตั้งต้นดำเนินธุรกิจการเกษตรเลยค่ะ เห็นโอป้าบอกว่าเป็นล้านอยู่นะ เป็นล้านเงินบาทไทยเนี่ยแหละค่ะ ถั่วป่นนี่เราเก็บไว้ในช่องฟิตเก็บได้นานเป็นปีเลยนะคะ โดยไม่เหม็นหืนเนาะ เน้นนะคะว่าเก็บไว้ในช่องฟิต แก้วจะผัดกุ้งก่อนนะคะ ใช้น้ำมันไม่เยอะ จะเน้นผัดเอามันกุ้งค่ะ แล้วก็กดๆที่หัวกุ้งหน่อยเนาะ พอมันเหลืองๆก็เอาขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปผัดอีกรอบมันก็จะสุกพอดี แก้วคิดผิดไปนิดนึงค่ะ เทลงทั้งหมดเลยด้วยความขี้เกียจ เลยมีเศษเปลือกมะขามปนอยู่ด้วยค่ะ ตักออกยากอีกต่างหาก แก้วจะทำน้ำผัดไทยไว้กินหลายรอบนะคะ จะได้ไม่ต้องทำบ่อย เติมน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ผงชูรส แล้วก็รสดีตามใจชอบเลยค่ะ ชิมดู โอเค แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ ที่เหลือเราเอาไปเข้าตู้เย็นเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ระหว่างที่รอโอป้าตื่นเราก็จะไปทำอย่างอื่นรอค่ะ ยังไม่ได้ผัดตอนนี้นะคะ เพราะว่าผัดไทยจะให้อร่อยต้องกินร้อนๆค่ะ แก้วทำช่องเกษตรด้วยนะคะ ก็เลยต้องถ่ายทำตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวเลยค่ะ ส่วนใครอยากจะดูว่าแก้วปลูกอะไร เดี๋ยวแก้วเอาลิงก์ไปแปะให้ด้านล่างนะคะ โอป้าจะตื่นตอนเที่ยงค่ะ ถ้าวันไหนแกนอนดึกมากๆ แกก็จะตื่นหลังเที่ยงไปอีก กินเสร็จแล้วแกก็จะกลับไปงีบต่อ แกจะตื่นมาอีกทีก็ประมาณบ่ายสามโมงนะคะ แล้วก็อาบน้ำ จากนั้นก็จะไปทำงานประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ แกมีชีวิตแบบนกเค้าแมวค่ะ เป็นผู้ชายกลางคืน <laughs> อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ เราตัดแล้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นไว้กินได้นานค่ะ ต้นตอก็เลี้ยงต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ ได้กินอีกหลายรอบ พอดีโอป้าตื่นค่ะ ก็เริ่มทำผัดไทยกันเลยเนาะ ปกติแล้วที่บ้านแก้วจะทำกับข้าวแค่วันละครั้งนะคะ คือทำมื้อเช้า ซึ่งมื้อเช้าเนี่ยจะกินตอนเที่ยง ส่วนมื้อเที่ยงจะไปกินตอนเย็น ซึ่งแก้วจะทำแซนด์วิชให้โอป้าไปกินที่โรงเรียนนะคะ เป็นมื้อเย็น ส่วนมื้อเย็นโอป้าแกจะกินตอนตีสองค่ะ ซึ่งแกจะซื้อข้าวกล่องจากร้านสะดวกซื้อ ซึ่งข้าวกล่องอันเนี้ยคลิปที่แล้วก็แก้วก็ลงไว้เนาะ ซึ่งคนเกาหลีเขาเรียกข้าวกล่องว่าโทชิลัก ส่วนแก้วก็จะกินส่วนที่เหลือของมื้อเช้า หรือไม่ก็ทำของกินง่ายๆเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าอยู่คนเดียวก็จะกินง่ายๆ หรือบางทีก็กินขนมก็เสร็จ เส้นอุตส่าห์ตักออกไว้ แต่กลัวไม่อิ่มค่ะ เพิ่มเข้าไปอีก น้ำซอสก็เพิ่มเข้าไปอีก สรุปว่าเกือบหมดห่อนะคะ และสุดท้ายน้ำซอสก็ใส่จนหมดค่ะ <laughs> กะว่าจะเหลือไว้กินคราวหน้าก็ไม่ได้กินซะงั้น ไข่ตอกลงไปค่ะ ตามด้วยกุ้งนะคะ กุ้งแห้งเนี่ยแก้วซื้อมาจากหมาดนะคะ แล้วก็เอามาแกะใส่กระปุกเอาไว้ แช่ช่องฟิตไว้ค่ะ อยู่ได้เป็นปีเลยนะ เส้นสุกแล้วเราก็ใส่ผักค่ะ เส้นดูท่าจะเยอะก็เลยต้องเพิ่มไข่อีกฟองค่ะ เฮ้อ เปลืองไปอีกหนึ่งฟอง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตามันดูแปลกๆไปนิดนึงนะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ เอากุ้งให้โอป้าสองตัว เพราะแกตัวใหญ่กว่าเรา เราแค่ตัวเดียวก็พอค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมเอ่ย ผัดแบบลูกทุ่งของขาดแบบนี้ค่ะ แต่มันก็กินได้นะ ของเราต้องเติมพริกสักหน่อยค่ะ แต่ว่าของโอป้าน่ะต้องไม่มีพริกเลยค่ะ ต้องแบบอนุบาล โอป้าบอกว่าทำไมมันดูดำๆ ก็มันจะไม่ดำได้ไงมะขามเปียกมันดำแล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้ซอสดำค่ะ ความดีที่เราให้กุ้งสามีไปสองตัว สามีเลยเอากุ้งให้เรามาหนึ่งตัวค่ะ สรุปเราเป็นคนได้กินกุ้งสองตัวค่ะ <laughs> กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปลูกผักกันค่ะ หอมหนึ่งหัวนะคะ แต่ว่าเราแยกออกเนาะ เราแยกออกจากกันนะคะ แล้วก็นี่เราก็ปลูกเลย ใช้นี่ค่ะ ใช้อันเดิม ใช้ขวดที่เราปลูกสลัดรอบที่แล้วค่ะ ที่ตัดไปเมื่อรอบที่แล้วเนาะ จะได้ไม่เปลือง ดินแล้วก็มีทุกอย่างมีครบหมดเลย ปลูกแค่นี้ค่ะ โรยไว้ นี่ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ปลูกวันก่อน นี่เป็นอันที่ปลูกก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่ามันเอ็นหาแสง แสงแดดอยู่ฝั่งอยู่ทางนู้น มันก็เลยเอ็นค่ะ เอ็นหาแสง แต่ก็ยังดีกว่าเราไม่มีอะไรให้กิน <laughs> อย่างน้อยเราก็ได้จากจุกตรงนี้เอาเป็นต้นให้กินด้วย เดี๋ยวอีกสักประมาณสักอาทิตย์หน้าเดี๋ยวแก้วก็ตัดละ ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วค่ะ ก่อนที่โอป้าจะออกไปทำงานเราไปทิ้งขยะกันนะคะ อันนี้เป็นขยะที่รีไซเคิลไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นจำพวกทิชชู่ เส้นผม เศษผ้า อะไรทำนองนี้นะคะ แก้วสะสมไปเยอะไปหน่อยค่ะ น่าจะสองอาทิตย์แล้วค่ะ ที่ไม่ได้ไปทิ้งเลย เรากำลังจะไปทิ้งขยะนะคะ ต้องลงไปที่ชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีโรงขยะอยู่ข้างนอกค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศมันเย็นมาก ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆหน่อย ถึงชั้นหนึ่งแล้วค่ะ ที่นี่จะเข้าออกอาคารด้วยคีย์การ์ดนะคะ เมื่อก่อนเราเดินเข้าใกล้ประตูขาเข้าขาออกมันจะเปิดเองเลย แต่ตอนนี้ขาเข้าอ่ะ เราจะต้องสแกนเข้าทุกครั้งเลยค่ะ น่าจะเรื่องของความปลอดภัยเนาะ คือที่อพาร์ตเมนต์ที่เนี่ย โรงขยะจะมีทุกๆสองช่วงตึกนะคะ เขาจะเอาที่ทิ้งกระดาษไว้ด้านนอก ทำไมก็ไม่รู้เนาะ พอฝนตกทีกระดาษก็เปียกค่ะ ส่วนด้านบนก็จะมีจุดทิ้งโฟมค่ะ มีกล่องโฟมที่คนเอามาทิ้งเยอะเลยค่ะ แก้วก็เคยเก็บไปปลูกต้นไม้บนบ้านด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีที่ให้วางแล้ว มีจุดทิ้งถุงพลาสติกรีไซเคิลด้วยค่ะ อันไหนที่รีไซเคิลได้จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ถุงเราก็เก็บไว้ใช้ได้อีกค่ะ มีคนเอากล่องโฟมมาทิ้งในที่ทิ้งพลาสติกด้วยค่ะ พลาสติกก็จะแยกเป็นขวดพลาสติกด้วยนะ แต่ต้องแกะสลากออกก่อนนะคะ พวกมีดโกนก็ต้องแยกใบมีดออกก่อนด้วยค่ะ ต่อไปเป็นพวกกระป๋องหรือสังกะสีค่ะ พวกโลหะก็จะมีอีกถังหนึ่งค่ะ มีที่ทิ้งขวดแก้วด้วยนะ อันนี้เป็นที่ทิ้งวัตถุอันตรายค่ะ แต่ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งพวกกระเบื้องถ้วยชามนะคะ อันนี้พวกหลอดไฟพวกถ่านอะไรพวกนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่เป็นน้ำนะคะ วัตถุที่เป็นน้ำ อันนี้เป็นที่ทิ้งขยะที่ไม่สามารถเอาไปรีไซเคิลได้นะคะ ต้องห่อใส่ถุงมัดอย่างดีค่ะ และต้องเป็นถุงเฉพาะด้วยนะคะ ราคาใบละเกือบ สามสิบ บาทนะ ดังนั้นต้องสะสมให้เต็มถุงก่อนค่อยทิ้งค่ะ เสียดายตังค์ สุดท้ายเป็นที่ทิ้งเศษอาหารค่ะ ต้องแกะออกจากถุงก่อนนะคะ เราเก็บถุงกลับไปใช้ได้ใหม่ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าใบละ สามสิบ บาทค่ะ Merry Christmas ค่ะทุกคน มีอะไรก็คอมเมนต์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้นะคะ ให้กำลังใจแก้วด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ คอมเมนต์มานะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาค่ะ Merry Christmas ค่ะ สวัสดีค่ะ I have to wear this.
No, it's not cold.
ต้องใส่ถุงมือ
It's a warm day, honey.
No.
Warm winter day. <laughs> Look at me. <laughs> Look at me.
No.
No glove, no hat, <laughs> no
No.
no winter jacket.
<laughs> You you can stand for that, but I could not.
No, I I cannot either.
<laughs> No, I could not. Look at me. I use the full full suit, full uniform.
Yeah, yeah. You're fully equipped.
Like this, I could not stand for the cold season. It's the winter.
Oh, look at me. You can stand it, honey.
Yeah.
You are younger and stronger than I.